เซลดิสฟ้านะครับไม่ได้มีเพียงแค่ตัวเดียวในเกมนะลูกรักของผมเนี่ยมีหลากหลายสีขนาดสีฟ้ายังมีสองตัวเลยนะครับบอกเลยว่าเป็นลูกรักของผมทั้งทีเองเนี่ยไม่ได้มาเพียงแค่โชคช่วยไม่ได้มาเป็นเพราะว่าแรงอวยแต่ความสามารถที่แน่นปึกในตัวละครตัวนี้ด้วยนั่นเองนะครับตัวละครตัวนี้เนี่ยอาจจะค่อนข้างลืมไปประมาณนึงแล้วนะแต่ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ซับทีมปีศาจได้อย่างดิบดีนะครับด้วย skill หมู่ที่สามารถห้ามเลือดฝั่งตรงข้ามได้นะเหมือนห้ามเด้งเลือดอะเนาะเออแล้วก็ passive ต่างๆนานานะครับที่ทำให้เพื่อนร่วมทีมของเราเองเนี่ยตีได้แรงขึ้นนะครับและก็ถึกมากขึ้นด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเราจะมาเข้าร่วมนะครับกับทีมเมากาวปีศาจในยุคปัจจุบันโดยการที่เปลี่ยนตัวของดัตเองเนี่ยที่เจอเต็มไปหมดเลยนะครับเป็นตัวของเซลดิสเองนั่นเองนะซึ่งเอาเซลดิสมาอยู่ในทีมนี้เองเนี่ยต้องบอกว่าสู้กับทีมมนุษย์ก็ค่อนข้างง่ายนะครับสู้กับทีมปีศาจก็ระเบิดตายไปได้เลยแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ย ซี ซี ทีมนี้อาจจะต่ำนิดนึงเพราะว่าถ้าไปเจอแบบตัวเรากับ แอล อาร์ หรือแบบเป็นตัวละครใหม่ๆมาเป็นตัวละคร Festival ซี ซี มันเยอะกว่าอยู่แล้วนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเราจะเปลี่ยนตัวประสานนิดนึงเนาะตัวเซลดิสเองเนี่ยก็ต้องเป็นตัวละครที่ต้องพึ่งทามิเอลนิดนึงเนี่ยเพราะว่าตัวละครมันก็ค่อนข้างเปราะบางส่วนเกลได้เองเนี่ยมี passive อะไรช่วยอยู่แล้วนะครับงั้นก็เอาป่าไปใส่เพิ่ม max เอช พี เนาะอ่ะไปลุยมากับตาแรกนะครับต้องบอกว่าผมอยากจะเจอทั้งทีมปีศาจและทีมมนุษย์ในคลิปเดียวเลยนะผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นไปได้หรือเปล่าแต่ผมบอกเลยว่าถ้าเจอทีมอย่างเงี้ยลาก่อนนะเดมิ เจ้านะ <laughs> ได้ตายไปแล้วยังไงล่ะใส่ไปเลยนะผม Chaos Base ปื๊ด Blast หรือเปล่านะอ่ะ Inferno ต่อไปนะสำหรับลูฟี่ใส่ไปนี้ สามแสนห้านึกว่า พี วี ขั้นสูงแล้วปาดไปสำหรับบัตรตอนนะครับปุ๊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 บเดมิก็เรียกว่าเกือบตายได้อยู่นะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ตายตานี้ตาหน้าก็ตายอยู่ดียังไงก็ไม่รอดนะครับเรียกว่า mark หัวไว้แล้วเรียบร้อยนะอิมเพาใส่เรามาก่อนนะโอ้โหติดคีดูเหมือนจะแรงนะครับแต่ก็ยังสู้ไหวเป็นตัวของ Raging Fist นะครับตีมาแต่ไม่เป็นไร ใบใบสุดท้ายตามจบมาด้วยบัตรตอนนะครับตีหมู่มาก็ยังไม่ค่อยแรงนะครับสำหรับตัวเกลด้าใน turn นี้นั่นเองนะเหมือนเดิมครับผมเราปาดไปอย่างนี้เราปาดไปหนึ่งรอบนะครับและแน่นอนว่าเรา ตีอย่างนี้แล้วกันเนาะเออ <laughs> ผมจะได้ไม่ต้องมานั่งปวดหัวกับไอตัวทามิเอลที่มานั่งล็อก effect skill ผมแล้วกันอ่าใส่เป็นบัตรตอนเรียบร้อยไปสองตัวนะครับเหลือเกลด้ายืนตรงกลางจะเป็นมะเร็งเนี่ยให้มันน้อยๆหน่อย หนึ่งแสนสี่อยู่นะ <laughs> และแน่นอนครับตัวยืนหลังเป็นตัวของนานาชินั่นเองนะนานาชิก็เป็นหนึ่งตัวละคร sup ที่สุดยอดมากเลยนะณปัจจุบันน่ะผมไม่ค่อยมั่นใจแล้วจะมีตัวละคร support ที่เก่งกว่านี้มาอีกหรือเปล่านะครับแต่นานาชิคือไปเรียกว่าไปได้ทุกทีมอร่อยทุกรสเลยนะครับคือมันดีตรงนี้แหละ อันนี้เขาตีมาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับเราก็ทำเหมือนเดิม ทำเหมือนเดิมแล้วเราเก็บ ulti ไหมอ่าลองลองลองดูลองดู <laughs> มันอาจจะไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะครับแต่ว่าลองดูไม่เสียหายบัตรตอนไปก่อนนะครับซึ่งแน่นอนว่าอ้าว แรงเกิน โอ้ไปตาต่อไปแล้วกันเนี่ยมาต่อกับตาที่สองนะครับเจอเหมือนเดิมสำหรับทีมปีศาจนะซึ่งดูจาก ซี ซี แล้วเดมิไม่รอดแน่นอนครับผม <laughs> จากประสบการณ์แล้วเนี่ยนะถ้าสมมุติว่าเขาไม่ได้กินอาหารหลบหลีกมาเดมิไม่รอดนะครับผม <laughs> Chaos Blast ใส่ไปก่อนนะ เจ็ดหมื่นหกพัน ไม่เป็นไรนะครับแค่กันให้เลือดมันเด้งไม่ได้เท่านั้นเอง Inferno ใส่ไปแน่นๆนะครับผมหือกับสี่แสนแล้วปาดบัตรตอนไปนะครับ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> พี่คนกลาง <laughs> เกือบตายนะเกือบตายนะโอเคแน่นอนครับมันถึกประมาณนี้เพราะว่ามีตัวของอาจารย์ดัตเองเนี่ยยืนอยู่ข้างหลังนั่นเองนะก็ไม่น่าแปลกใจนะสำหรับการที่ถ้าเราเล่นทีมนี้บ่อยๆเนี่ยเราจะรู้นะครับว่า damage เราจะอยู่ประมาณไหนและตีไปถ้า damage มันต่ำๆกว่าปกติทั่วไปนิดนึงอ่ะให้เดาได้เลยเดี๋ยวว่าข้างหลังเป็นตัวอะไร โอเคเป็น Raging Fist ตบท้ายมาก็ไม่มีใครดูเหมือนจะเลือดลดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใส่เหมือนเดิมไปเลยแบบหนักๆแน่นๆนะแล้วก็จบ damage ตรงนี้เออจริงๆอ่ะผมมั่นใจว่ามันต้องตายแน่ๆนะครับเพราะนั้นเราจบด้วยเซลดิสเลยก็ได้นะ <laughs> Chaos Blast ไปใส่รอบแรกครับหนึ่งแสนอยู่เหมือนกันนะและ Inferno นะครับใส่เผาไปเผา ห้าแสน <laughs> โอ้แรงไม่หยุดนะสำหรับลูฟี่คนนี้นั่นเองเนี่ยต่อติดอย่างสุดๆนะครับกับตาที่สามและทีมปีศาจที่เปลี่ยนชุด costume
Hello.
<laughs> อันนี้ก็แปลกนะหาชุดเปลี่ยนไปเรื่อยเลยนะเออเอาตัวอะไรมาให้ผมเจอเนี่ยอ่ะ skill เหมือนเดิมนะครับใน turn แรกเราใส่เป็นการ์ดเอฟเฟกต์หมู่หมายถึงว่าตีหมู่เนี่ยสามใบนั่นเองเนาะเพื่อ damage สูงสุดนะครับ Inferno ใส่ไปจังหวะที่สองนะครับแล้วบัตรตอน ปาดไปเดมิ ลาก่อนนะ <laughs> บอกเลยถ้าจะล็อกเป้าไม่ได้นะโดนตีหมู่นี่ไม่รอดแน่นอนแล้วตาต่อไปเนี่ยการ์ดเราก็ไม่ได้ดูดีขนาดนั้นนะครับแต่ค่อนข้างมั่นใจว่าเขาก็ไม่รอดอยู่ดีนะ จุดหมายปลายทางยังไงก็คือแพ้นะครับ <laughs> อิมเพาใส่มา ไม่ได้เข้าอะไรสักเท่าไหร่นะครับถึงแม้จะติดคีแต่ก็ไม่ได้มีอะไรบัตรตอนใส่มานะครับก็ยังคงแบบเล็กๆน้อยๆอะเนาะอ่ะเพราะนั้นเรา อย่างนี้ไปก่อนนะเลยดูนะเซลดิสผมนี่บอกเลยว่าหนำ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  Inferno นะครับดัดยังไงก็ไม่รอดเราไม่ต้องไปสนใจมันนะเผา ไปเลยอ้าวนี่ไง คนในคนในครอบครัวตีกันปาดไปอืมมันมีการขี้เยอะอะดิฮะ <laughs> โอ้โห ดัตซูดัตกับห้าแสน แรงไหมล่ะพี่โอ้ไปแล้วรีบไปตามต่อไปเลยเนาะเออนี่เป็นนานาชีนะครับไม่มีสิทธิ์จะพลิกเกมแน่นอนอยู่แล้วผมทิ้งเขาให้ตีอีกร้อยตาไม่น่ารอดนะครับไปตาต่อไปกัน มาต่อกับตาที่สี่นะครับอันนี้ ผมน่ะ ไม่สนหรอกนะ <laughs> ผมขอฟาดไปเลยแล้วเคลื่อนตีใส่มามันก็น่ารำคาญเหมือนกันนะเนาะเพราะนั้นก็ จริงๆแล้วเราเราก็ค่อยตีไปก็ได้มั้งเออไม่น่าจะอยากลุ้น ulti ของเซลดิสฝั่งนู้นสักเท่าไหร่นะครับไหนๆเราก็มีการ์ดตีเดี่ยวค่อนข้างเยอะแล้วก็ตีดำหนำไปก่อนเลยละกันนะ <laughs> ดัตทูดัตจบไป ปืด ครับผมมั่นใจว่าตะกี้ไม่เกี่ยวกับ cap เลือดแน่ๆถ้า cap เลือดมันพอดีเป๊ะขนาดนั้นนี่ผมจะร้องไห้จริงๆแล้วนะ เอาแล้วเป็นตัวของฟาวดินนะผมเปิดทอนไปแต่ไม่ได้เป็นขั้นสองนะก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับเป็น Inferno ใส่ต่อมาในจังหวะแรกนั่นเอง damage ที่เข้ามาก็ไม่ได้มีอะไรนะครับเพราะนั้นก็ไม่น่าจะต้องเป็นห่วงอะไรนักหนาเราก็แน่นอนครับเซลดิสใส่ไปต่อแล้วก็มันน่าจะตายนะมันควรจะต้องตายนะครับอ่ะถ้ามันไม่ตายก็ซ้ำอีกทีหนึ่งแล้วกันแล้วก็เป็นเกลด้าตีไปที่เดมี่อีกหนึ่งรอบนั่นเองนะครับ Absorbing Slash ใส่ไปจบนะครับ damage สวยๆโอ้ตีแม่นซะด้วยนะเกลด้า <laughs> คือถ้าแบบโยนหัวก้อยนี่คือผมแพ้หมดนะ <laughs> อ่ะแล้วก็ปรับเป็น Dust to Dust ใส่ตัวของเดมี่ไปนั่นเองนะครับ ultimate ของเขาก็มาเป็นที่เรียบร้อยนะเอาจริงๆถ้าผมตีหมู่ไปอ่ะเดมี่ยังไงก็ไม่รอดนะครับแต่ว่ามันก็จะเหลือเซลดิสไว้ไงผมก็ไม่ค่อยอยากจะไปลุ้น ulti เซลดิสอะไรขนาดนั้นนะเพราะว่ามัน black out ทีนึงผมขี้เกียจมานั่งรอกดการ์ดอ่ะ <laughs> โอ้แล้วมาตีเซลดิสผมเหรอ อ้าวคุณนี่ดูหมิ่นนะเห็นผมเป็นตัวละคร sup อย่างนี้ damage ผมก็มีนะครับแต่อ้าว การ์ดเดี่ยวหมด <laughs> โอ้เอ้ย อ่ะงั้นเราก็เป็นเซตเดิมนะครับ Chaos Blast ไปนะ Inferno ต่อด้วยบัตรตอนเรียกได้ว่าเป็นการรีด damage ใน turn เดียวได้อย่างรุนแรงนั่นเองนะครับ อ่ะปาดจบไปนานาชิลงมาไม่ต้องทำอะไร <laughs> คือแบบผมขอเจอทีมมนุษย์สักทีมหนึ่งได้ไหม ได้ไหม <laughs> คือคือกดมาเนี่ยนะผมบอกตามตรงเลยเหมือนผมมาสู้กับ เอ็น พี ซี สุดๆเลยคือเหมือนว่าอันนึกออกปะเราไปเล่นเกมทั่วไปแล้วแบบว่ามีตัวละคร รออยู่แล้วเราแค่ไปตีอ่ะ <laughs> อ่ะใส่ไปนะผมห้ามเลือดเด้ง Inferno ต่อไปหืมสามแสนหลอมๆบัตรตอน สองแสนหกแบบช่ำๆและการ์ดเรามีต่อนะถึงแม้ไม่มี Inferno แต่การ์ดถือว่าโอเคนะครับเพราะนั้นใน turn ต่อไปเนี่ยเดมิไม่รอดอยู่แล้วนะครับตอนนี้อู้ จั่วการ์ดดีซะด้วยนะ ตีเป็น Call of Hellfire นะครับตีในส่วนของเกลด้ามาแล้วเป็น Impulse นะครับใส่หมู่มาหนึ่งที แล้วก็เป็น Raging Fist นะครับตีมาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะนั้นเนี่ยเราก็ดัดครับรอบหน้าจะเก่งขึ้นแล้วใช่ <laughs> กันก็ลาก่อนละกัน Chaos Blast นะครับผม และเรียบร้อยครับบัตรตอนไม่รอดแน่นอน และตัวของดัตเองเลือดเหลือแค่นั้นนะครับขอใส่แบบ Call of Hellfire ขั้นสองไปเลยละกัน ตายไปอีกชีวิตเลย และเป็นเกลด้าที่ยืนอยู่คนเดียวเท่านั้นนะครับข้างหลังเป็น
Hello.
โอเค <laughs> อันนี้คือเรียกว่ามาแปลกนะครับแต่ก็มีเหตุผลโอเคเป็นดัตทูดัตนะครับ ตีใส่ตัวของเซลดิสมาแต่ก็แน่นอนนะอันนี้คือเป็นไงคือที่บ้านทะเลาะกันก็เลยต้องออกมาตีในแบบหน้าทีวีอย่างเงี้ย <laughs> โอเคตัวของเกลด้าเขาก็โดนล็อกเรียบร้อยนะครับสำหรับ Effect Skill ตอนนี้ก็เราเผาอย่างนี้ไปเลยแล้วกันเนาะอ่ะอัพ เอาอย่างนี้แล้วกันอ่ะ <laughs> อ่ะสู้คืนนะครับผม Inferno มาซึ่ง จะรอดเหรอคามิล่าโอ้โหแบบแน่นๆอะนะคามิล่าลงมานี่คือแบบเหมือนโดนฉีกกระดาษขาดไปเลย <laughs> แล้วเป็นบัตรตอนนะครับอืมมันแน่นๆเนี่ยมันเจ็บๆเกลด้าลงไปเลย อันนี้น่าจะ ตาที่หกไหมนะคือแบบ <laughs> คือมันจะมีตัวช่วย save checkpoint ผมมากเลยถ้ามันมีทีมอื่นให้ผมจำเลยนะ <laughs> อันนี้ก็สไตล์เดิมถ้าตาหน้าผมยังเจอทีมปีศาจต่อเราจะจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมาภาวนาด้วยกันนะว่าเราจะต้องเจอทีมมนุษย์บ้างนะครับหรือทีมอื่นก็ได้อะทีมเจ็ดบาปก็ได้ผมไม่ว่ากันนะอ่ะห้ามเลือดเด้งไปนะครับ Inferno ใส่ไปในจังหวะที่สองนะสี่แสนนะผมบอกแล้วว่าเดมีไม่รอดแน่นอนสำหรับบัตรตอนปืด หลบอยู่หลังเพื่อนนะไม่รอดหรอกนะ อ่ะโอเคแล้วก็จั่วการขึ้นมาอันน่าเหมือนอยากจะให้เห็นความสามารถของเซลดิสนะจั่วการ์ดมาได้ดีขนาดนี้เองเนี่ยเซลดิสต้องออกโรงแล้วนะครับ
手加減しない。
แล้วก็ตีเป็นดัตสุดัตนะครับใส่ตัวของเกลด้าเรามา ต่อด้วยการที่สองเป็นบัตรตอนนะครับผมตีหมู่มาต่อ ไม่ได้รู้สึกเจ็บหรือรู้สึกคันอะไรทั้งนั้นแล้วโอ้โหดัตสุดัตต่อนี่คือใช้การ์ดแบบไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะ เฮ้อย่อมได้ ถ้าอย่างนั้นล่ะก็นะ ผมขอเคลียร์สนามด้วยเซลดิสสุดที่รักของผมละกัน ใส่ไปนะผมตัดเลือดในจังหวะแรกแล้วมา Absorbing Slash นะครับผมหมดไปหนึ่งตัวและตัวที่สองนานาชิอย่าคิดว่าเจ้า Absorbing Slash ชื่อโอ้โห ไม่ติดขีโชคดีไปนะโชคดีไปนะ <laughs> โอ้ถ้าจั่วการ์ดคืนที่ผมเก็บ ulti แล้วนะแต่ว่าไม่น่าทันนะครับ โอเคเป็นดัตสุดัตนะครับตีมาต่อในส่วนของเกลด้าของเราซึ่งเลือดของเกลด้าเราคือเยอะมากๆอยู่แล้วนะไม่ต้องห่วงเลยนะครับเป็นบัตรตอนมาต่อนะแต่ก็สบายๆนะครับเลือดก็ไม่ลดต่อไป อันนี้เราก็เผามาจังหวะแรกนะครับแล้วก็ปาดไปหนึ่งทีแล้วผมมั่นใจว่าดัตสุดัตของเราเองเนี่ยจะค่อนข้างแรงมากๆแล้วนะครับในตอนนี้เราเผาไฟไปก่อนในจังหวะนี้นะเรียกได้ว่าโอ้โหไม่น่ารอดนะครับสำหรับเกลด้า เลือดจะเหลืออีกครึ่งหนึ่งก็ไม่น่าไหวนะครับผมปัดบัตรตอนไปแล้วไม่เหลือนะสามแสนสองนะโอ้โห แรงสุดใจนะครับผมมาเจอเป็นทีมอันแน่ตาสุดท้ายของเรานะครับ โอ้เอาจริงๆนะเน็ตมาเบิลมาดูหน่อยไหมว่า พี วี พี วี พี ตัวเองมันเป็นยังไงเนี่ยโหทีมปีศาจนี่ครองเมืองสุดๆไปเลยนะครับเรียกได้ว่าแบบอยู่สบายๆอ่ะคือ เล่นง่ายๆไม่ต้องอะไรเยอะนะครับ <laughs> damage ก็แรงถึกก็ถึกโอ้โหดูดิ คือผม ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอะเนี่ยผมเล่นแบบไม่ต้องคิดอะไรนะทุกอย่างโดนเซตไว้เรียบ โอเคไม่ดำไม่นับว่าดำ <laughs> อันนี้ไม่เรียกว่าดำ <laughs> อันนี้ยังมีเลือดอยู่อย่าหาว่าผมเลือดดำเด็ดขาดนะไม่ได้นะ อ่าเป็น Inferno ใส่มานะครับแต่ก็นั่นแหละอย่างที่ผมบอกนะเราจะมารอดูกันอีกทีนึงนะว่าใน patch หน้าจะเป็นอะไรนะผมหวังว่า ใน patch หน้าเนี่ยเราจะได้เห็นทีมหลากหลายใน พี วี พี มากขึ้นด้วยตัวละครที่เขาจะใส่เข้ามานั่นเองเนาะไม่ว่าจะทำให้ทีมมนุษย์มันเก่งขึ้นมากกว่านี้แหละหรือจะเป็นทีมยักษ์หรือทีมนางฟ้าอะไรที่มันจะกลับมาได้หมดเลยนะครับเพียงแค่ว่าเอาทีมปีศาจลงไปบ้างจะเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลย อ่ะผมมั่นใจว่าเราต้องฆ่าได้นะนี่ไง เขาบอกว่าตีพ่อตีแม่แล้วแขนขาจะยาวเป็นเปรตนะครับแล้วถ้าสมมติว่าตีแฟนตัวเองมันจะเป็นยังไงผมอยากรู้เหลือเกินนะ Inferno ใส่ไปนะผม สองแสนเจ็ดหมื่น สองเป้าอยู่เหมือนกันนะแรงนะครับแล้วมาจบกับ Absorbing Slash โดนแฟนตีที่บ้านต่อครับ <laughs> อันนี้คืออ่าเป็นหลักฐานให้เห็นแล้วนะว่าผู้ชายไม่ควรจะต่อสู้กับแฟนตัวเองนะครับไม่งั้น จะซวยนะครับ <laughs> อย่างเมื่อกี้นี่คือเหมือนแบบไปตีเขาแล้วโดนเขาด่ากลับมาให้หุบปากอะ skill อะไรใช้ต่อมาได้ละ <laughs> เราก็ ถมๆไปแล้วกันนะครับไม่น่าจะมีอะไรน่าเป็นห่วงละอืมไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมกันในคลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรไงก็ฝากติดตามชมกันต่อไปด้วยนะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนแล้ว บ๊ายบายครับผม